เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนหนูตึงมากเลย
หนูเก่ง
หนูไม่ต้องเกรงหนูแบบสบายสบายโอเค อันนี้ไม่เป็นเนาะ
ไม่
ไม่ต้องดู
โอ้ย
โอเค นิดนึงนะ นิดเดียวเดี๋ยวนะคะอย่างนะ โอเค 1 2 3ออกแล้วลูก
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวก่อน อ่ะ
โอ้ย
โล่งไหม
เออโล่ง
เสร็จแล้ว